รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ ทางททบ 5 ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30ทุกวันพุธนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากับสาระที่นำมามอบให้ย่อมแฝงความบันเทิงความสนุก แล้วก็สอดแทรกเรื่องราวดีๆที่ฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ไหน แล้วก็ไปนำสิ่งที่น่ารู้อะไรมาฝากบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ500 บาท และในลำดับต่อมานะครับได้มีครอบครัว เป็นคณะแม่ครัวนะครับยังร่วมทำบุญกับองค์กฐินและพระป่าสามัคคีอีก600 500 บาท นะครับต่อมาเป็นครอบครัว
จนกว่า จะสิ้น
ท่านเลยนะครับ
สาธุ ถวายโยมยกออก โยมยกออกได้เลยสาธุอนุโมทนาบุญ เป็นระเบียบจังหวะได้เลยอนุโมทนาบุญทุกท่าน ยกเลยลูก อยู่ทางนี้นะโยม เอาละลูก นี่ทีมงานบริษัทมหาบุรพาการนะโยมนะ สาธุ นะปฏิสังขรณ์วัดเนี่ยโยมอุตส่าห์ตั้งทำมาให้แรงหยาดเหงื่อแรงงานเนี่ยก็อนุโมทนาบุญนะโยม สาธุ จับแล้วโยม ยกได้
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชน ญาติธรรมทุกท่าน วันที่อาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ได้กำหนดการทอดกฐินสามัคคีและก็ผ้าป่าที่วัดไผ่สารตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม โดยมีเจ้าภาพ ประธานก็คือคุณดุสิตคุณขนบพรสุวรรณประสิทธิ์ แล้วก็ญาติธรรมสายนครชัยศรีสายชาวบ้านวัดไผ่สารตำลึงทุกท่านหมู่ 8 หมู่ 9 หมู่บ้านลังวาหมอ แล้วก็ โดยการนำของผู้นำชุมชนก็คือ นายกอบต.ไทรงาม แล้วก็กำนันดุษฎี แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ คณะกรรมการไวยากรณ์วัด แล้วก็มีญาติธรรมสายบุญทุกสายสายกรุงเทพสายนครปฐมสายกำแพงแสน มาร่วมกันทำบุญ ในการทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน แล้วก็ในการ ทอดกฐินนี้ก็วัตถุประสงค์ก็คือส่วน เป็นเรื่องของผ้านั้นก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนปัจจัยหรือบริวารทั้งหลายก็เอาไว้บูรณะปฏิสังขรณ์ วัตถุประสงค์เป้าหมายก็คือบำรุงเสนาสนะในวัด เพื่อได้สืบทอดหรือว่ารักษา แล้วก็ต่อยอดในการที่อดีตเจ้าวาดทุกรูปที่ได้ทำไว้ ก็คือปฏิสังขรณ์ก็แปลว่าการซ่อมหรือบำรุง ให้วัด ไม่ให้เสื่อมและโทรมลงไปตามหน้าที่ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านในนามของ พระครูประหลัด WITTAYA ฐานะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดไผ่สารตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วก็ขออำนวยอวยชัย อวยพรทั้งหลายในสากลโลกขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ประกอบด้วยชอบด้วยความเป็นธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสำเร็จ ด้วยบารมีหลวงพ่อสุโขทัยธรรมราชาแล้วก็บารมีของอดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่สารตำลึงทุกท่าน ให้ญาติโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญในงานทอดกฐินสามัคคีนี้จงมีอายุวรรณะสุขะภาละปฏิทานธนสารสมบัติจงทุกประการคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ประกอบชอบด้วยความเป็นธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จก็ขอเจริญพร
เ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
เมื่อเร็วๆนี้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี 2566 รวม 40 รางวัลใน 7 สาขาประกอบด้วยรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกยอดเยี่ยมรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยมรางวัลธุรกิจ BCG ส่งออกยอดเยี่ยมรางวัลออกแบบยอดเยี่ยมรางวัลธุรกิจบริการยอดเยี่ยมรางวัลสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมและรางวัลสินค้าฮาลาลยอดเยี่ยมโดยประกาศความพร้อมนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ดันธุรกิจไทยเติบโตเร่งเสริมแกร่งด้วยซอฟต์พาวเวอร์
ผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยให้สามารถแข่งขันได้ภายใต้บริบทโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างตลอดเวลา รัฐบาลใช้คำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ สร้างการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มและเพิ่ม productivity โดยใช้นวัตกรรม
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ดันภาคส่งออกไทยก้าวสู่ทศวรรษใหม่ปีที่ 31 เติบโตด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ผลักดันผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงปรับตัวพัฒนาสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา บริษัท Platinum Fruit จำกัด หนึ่งในผู้นำด้านการส่งออกผลไม้สดเกรดพรีเมียมชั้นนำของไทย จัดพิธีเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ มีนายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมผลักดันนโยบายส่งเสริมภาคการเกษตร ภายใต้หลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ จะช่วยพัฒนาทั้งภาคผู้ส่งออกและเกษตรกรชาวไทย ให้เกิดการเติบโตที่ยั่งยืนควบคู่กัน ซึ่ง Platinum Fruit จำกัด ส่งออกผลไม้สดระดับ top five ของประเทศไทย จะช่วยเสริมธุรกิจสร้างความเชื่อมั่นในตลาดโลกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
กระบวนการที่กระทรวงเกษตรได้ เข้ามารับผิดชอบในการที่จะส่งเสริม ทั้ง กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยก็เพื่อที่จะให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะช่องทางในการจำหน่ายสินค้านั้นเนี่ยเราต้องใช้กลไกของภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับสามารถที่จะผลักดันให้สินค้าทางด้านการเกษตรเนี่ยไปสู่ ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญอยู่แล้ว
บริษัทบัวขาวแกลเลอรี่จำกัด จัดงาน Grand Opening เปิดตัวสินค้าใหม่ บัวขาว Number One Series เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักกีฬา โดยมีบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยขวัญใจคนทั่วโลกมาร่วมงาน ซึ่งบัวขาวแกลเลอรี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้านมวยไทย อาทิ เสื้อผ้ากีฬาและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ โดยสินค้ารุ่นบัวขาว Number One Series จะประกอบด้วยกางเกงมวยไทย เสื้อแขนกุด เสื้อกล้าม ที่เป็นสินค้าซีรีส์แรก เตรียมจัดจำหน่ายเร็วๆนี้
เป็นแบรนด์เป็นเกี่ยวกับบัญชาเมฆหรือตัวบัวขาวเองครับก็เป็นแบรนด์กีฬานะครับเพราะเราเป็นแบรนด์เหมือนกับเวลาเราขึ้นเวทีนะครับก็เป็นแบรนด์ของบัญชาเมฆทุกคนก็เวลา เดินทางแล้วก็มีแฟนคลับนะครับที่อยากจะได้นะครับสินค้าของแบรนด์บัญชาเมฆก็เลยมีแบรนด์นะครับทำแบรนด์เกิดขึ้นในวันนี้ครับผมคอลเลคชันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าอุปกรณ์นะครับเสื้อผ้าแบรนด์เสื้อผ้ากางเกงมวยนะครับก็เป็นแบรนด์ของบัญชาเมฆแล้วก็เป็นเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสินค้าที่แบบ ออกหลากหลายนะครับคอลเลคชันให้ ได้ขยายต่อไปครับ
เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่น เจ้าของวังเศรษฐีนาคราช อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จัดพิธีลงนะหน้าทอง เสริมดวงสะเดาะเคราะห์ให้กับลูกศิษย์ซึ่งได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดทั่วประเทศ เป็นกรณีพิเศษตามแบบฉบับของอาจารย์เอง เพื่อเสริมดวงเสริมบารมี เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานสำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ได้รับการบอกต่อให้ความสนใจในการดูดวงไพ่ยิปซีและลงนะหน้าทอง หลายคนที่มาได้กำลังใจ การทำงานก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่นมีรูปปั้นภายในตำหนักและบริเวณสวนหย่อมอย่างสวยงามเช่น หลวงปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีประทุมมา พญานาคา พญานาคี ท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี แม่ย่าโม และองค์อื่นๆอีกมากมาย มีจัดไว้ในสวนหย่อมที่สวยงาม เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจต่อผู้คนที่พบเห็น นอกจากนี้อาจารย์น้ำค้างยังมีการสวดมนต์และการแจกโรงทานทุกวันพระ มีข้าวสารอาหารแห้ง ผลไม้ ไข่ไก่ ผู้ที่สนใจร่วมบุญลงทานหรือร่วมช่วยเหลือสังคมสำหรับผู้ที่สนใจบูชาองค์พระพิฆเนศหรือดูดวง เสริมโชคลงณหน้าทองพร้อมร่วมกิจกรรมพิเศษได้ที่เพจ วังเศรษฐีนาคราชปรึกษาโทร 0926614542 สร้างบุญทำความดีณวังเศรษฐีนาคราช
นาคาธิบดีศรีสุโธ องค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่
ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทีปาทะเกหิเม
ลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำค้างแก้วรื่นนะคะ เป็นเจ้าของวังเศรษฐีนาคราชชลบุรี ตั้งอยู่ที่ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่สักการะบูชาของปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา และพญานาคาพญานาคี ทุกพระองค์ที่อยู่ณที่แห่งนี้เลยนะคะในวังนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือใครมาก็จะต้องมาทำทุกๆคนคือ ดูดวงและลงนะหน้าทอง เยอะแยะมากมายค่ะ และทุกคนก็จะบอกต่อกัน แล้วก็จะมีแต่คนทั่วทุกสารทิศเลยกลับมาอีกค่ะ กิจกรรมที่จัดงานณวันนี้เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านได้มาลงณหน้าทอง ในแบบฉบับที่อาจารย์ทำคือบางคนไม่ได้มีทรัพย์เยอะแยะมากมายถูกไหมคะ แต่จัดวันนี้ขึ้นมาเพื่อ คืนกำไรให้กับ ญาติธรรมทุกๆคนค่ะ ดูดวงและลงนะค่ะ จะมาใช้บริการมากที่สุดและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้คือจะมาไหว้องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาในเรือนไทยค่ะ ผู้ที่มาร่วมมานะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของทางใจดีกว่านะคะ กับความศรัทธา เมื่อมีความศรัทธาทุกๆคนจะได้กลับไปโดยพลังใจและ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ หลายคนบางคนขายที่ได้ บางคนมีเงินเป็น10 ล้าน ภายในปีเดียว หลังจากที่มาลงนะแล้วค่ะ วังเศรษฐีนาคราชชลบุรีที่นี่นะคะ พี่น้ำได้ตั้งมาแค่1 ปีค่ะ คนได้ทรัพย์ได้สินเยอะมาก คนมีความสุขมากขึ้นเยอะมากค่ะ พี่น้ำก็จะมีการพาสวดมนต์นะคะ ทุกวันพระนะคะ ตอนเย็น1 ทุ่ม แต่ตัวของพี่น้ำเองจะสวดมนต์ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แล้ววันพระเราจะมีการแจกโรงทานหน้าวังเศรษฐีนาคราชชลบุรีค่ะ มีทุกวันพระมีข้าวสาร มีไข่ มีผลไม้ และมีญาติธรรมหลายๆคนที่มาร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีการปล่อยปลา บางคนก็จะฝากปล่อยปลาเนาะพี่น้ำแต่พี่น้ำเป็นคนปล่อยทุกวันอยู่แล้ว แล้วบางคนที่เขาได้โชคได้ลาภมาไม่ได้ ก็จะโทรหาพี่น้ำขอถวายบายศรี ฝากถวายบายศรีได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อสนิทใจ แต่ให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ลองมาลงนะดู ลองมาเปิดดวงดู ลองมาไหว้ปู่ดูค่ะ แต่จะมาต้องทักหาพี่น้ำก่อนนะ ว่าวันนี้อยู่ไหมคะ เพราะพี่น้ำไม่ค่อยอยู่ จะเดินทางเรื่องของสายบุญค่ะ ตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ วังเศรษฐีนาคราชชลบุรีค่ะ เบอร์โทร 092-661-4542 คนที่แวะเวียนมาไหว้แล้วนะคะ อยากบูชาวัตถุมงคล จะมีองค์พญานาค พระแม่ธรณี องค์พ่อพระพิฆเนศ งานจากอินเดียและงานไทย ให้ทุกคนบูชาลองมาเลือกดูนะคะ เพราะว่าคนที่เขาบูชาไปแล้ว เขาจะกลับมาบูชาเพิ่มเกือบทุกคนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะปังค่ะ ปังค่ะ และปังค่ะ
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
ชุมพร
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
สวัสดีครับ ผมสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่ชลบุรีนะครับ แล้ววันนี้มากินเป็ดพะโล้ขาหมูพะโล้เป็ดย่างอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วที่ข้อสำคัญร้านเนี้ย ชื่อร้านเฮียจูด ร้านดังที่ชลบุรีร้านใหญ่มาก มีเป็ด หลายอย่างมากมายเลยเดี๋ยวพาไปชิมกันนะครับ
โอ้ย อากาศก็ร้อนผิวเสียหมด รถก็มาเสียโอ้ย จะต้องไปขึ้นรถ หน้าปากซอยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย
หยุดก่อนจี้
ฮะทำไมต้องจี้ล่ะคะ
เพราะท่านเป็นโรคบ้าจี้ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่
ต้องพ้น
จี้จะเอาอะไรคะ
เจ้าทุกอย่างในตัวของเจ้า
โอ้ยจะไม่มีอะไรเลยค่ะอย่าทำฉันเลยฉันผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
หานี่ตัวเล็กเหรอ
ค่ะ
เล็กกว่าช้างหน่อยเดียววะนี่
โอ้ยพูดตาน่าเกลียดผู้ชายอะไรก็ไม่รู้อย่าเลยค่ะจะไม่มีอะไรให้หรอก
ไม่ได้เอาไม้หมด
มีแค่300,000เอง
อ๋อ300,000 นั่นแหละเอามาเลย
จ้า โอ้เจ็บจังเลยโทษเจ็บแล้วเจ็บมาก
ใครเจ็บ
ใคร
ฉันต้องพูดไม่ได้เองพูด
เหรอนึกว่าฉันเจ็บ้กันฉันเจ็บแทนไม่ได้เหรอ
โอ ไม่ได้
เอออะไร
เดี๋ยว
โจรปล้นนะ
โจรปล้นจ้าบอสโจรปล้น
เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่เป็นโจรปล้น
พูดเองพูดแล้วพูดเอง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 
เฮ้ยหน้าเหมือน
ฮะ
พูด
ผีเลย
ว่าเพียจะพูดมันโอ้
นี่ใครนะ
จะพูดไง
ไม่แกเนี่ยใครนะ
โจรโจรโจร
ชื่ออะไร
โจรโจรฮูก
โจรมาจากไหนเนี่ย
ฝรั่งเศส
โอ้
โจรเมืองนอกไง
โอ้
โจรกินเป็ดไหม
กิน
ฮะ
ที่ไหนมีอีก
ไปนี่แหละ
เฮ้ย
โอ้
เฮียจุด
เฮียจูด
เฮียจุด
กินแล้วจูดนะ
ฮะ
กินแล้วจูดเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ท้องเสีย
อ๋อ
เขาชื่อเฮียจูด
ชื่อเขา
เฮียจูดเหรอ
เป็ดพะโล้เจ้าเก่าอร่อยมากเลยนะเขาบอกอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็จะตามมาสิ
อยู่
ไปดิ
ชลบุรีอำเภอพานทอง
เออไป
ครับตอนนี้ผมก็ได้มานั่งที่ร้านเป็ดพะโล้เฮียจูดแล้วนะครับแต่เขาไม่ใช่ชื่อเฮียจูดนะครับเขาชื่อเฮียเลศ
เฮีย พาเล่
อ้าวเลศครับสวัสดีครับเฮียครับนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮียสวัสดี
ครับเลยครับ
ครับ
ค่ะซอสวัสดีค่ะ ซอชื่ออะไรคะ
เอออรสาค่ะ
อรสาพรหมทาน
ไม่ค่ะ <laughs> ชื่อเล่นชื่อสาค่ะเป็นแม่ครัวค่ะ
อ๋อ เหรออ๋อเป็นโอ้นี่ทำเองเลยเหรอ
อ๋อแม่ครัว
ค่ะทำเองค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
แสดงว่า
ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า40
ฝีมือ
ปีเขาบอกเมื่อกี้ได้
40-50 ปี
สอเขาบอกได้เขาเล่าดีกว่า
อ่า
อ่า
ต่อจากคุณพ่อมาครับ
อ๋อ แล้วเรามารับช่วงได้กี่ปีแล้วคะ
20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้20 ปีแสดงว่าคุณพ่อเขาขายมา30 20 กว่าปีกับ30 ปี
อ๋อ 20 กว่าปี
โอ
ครับ
้
ทีนี้ผมก็เลยเนี่ยพาตัวกินเป็ดมาด้วยกันเลยเขาชอบกินเป็ด
แล้ว
ครับ
พูดอย่างนี้เขาจะหาว่าเป็นตัวอยู่ในน้ำหรอกแหมเขาจะหาจระเข้ลอย
ตัวกินเป็ดกินไก่ก็ได้ตัวแล้วตัวเงินตัวทอง
ใช่
อ่
อ่ะ
ตัวนู้นตัวเดินทอง
า วรนุชค่ะ
อ๋อมัน
นุช อันนี้ถามเฮียดีกว่าว่า เปิดร้านมานานขนาดนี้แสดงว่าต้องมีสูตรตั้งแต่โบราณโบราณมาต่อกันมาใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นสูตรเฉพาะของเราเลย
ใช่ครับสูตรเฉพาะของเฮีย
ครับใช่ครับ
รู้ได้ไง
212อ่ะ 224
สองทุย ไม่ใช่
คนละสูตรกันนะ
อย่าคุยมากเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นเดี๋ยวไม่ได้กิน
ไม่ถึงครับ แหมหนูไม่บ้า
ให้เฮียก็คุยได้ดีกว่าอย่าเสียเวลา
อ่า เฮีย ลองเล่าว่าก่อนที่จะมาทำนี่หรือว่าตระกูลทำร้านอาหารมาตลอดเลยครับ
ตระกูล
แต่เริ่มแรกทำ
เริ่มแรกค่ะ
ขายผักมาก่อนครับ
โอ
ขายผักวิ่งรถเมล์มาก่อน
้ ขายผักวิ่งรถเมล์เอ้าแล้วจู่ๆมาเป็นเจ้าของร้านขายอาหารได้ไงคะ
คือว่าขายอย่างนั้นไม่รวยก็เลยมาขายเป็ด
อ๋อ
อ๋อ
เรื่อยๆฝาก
ไปแล้ว
เริ่มต้นมาจะขายเป็ดก่อน
ขายผักก่อน
อ๋อขายผักก็มา
วิ่งรถเมล์
อ๋อสายไหนสายพานทอง
สายพันทอง
ชลบุรี
ครับ
อืม
อ๋อว่าแล้วเมื่อกี้แอบขอสูตร
ขอสูตร
ทำไงถึงรวย
เพราะว่าเนี่ยมันมีกี่สาขาครับเนี่ย
สาม
สามสาขาลูก
อ๋อ
ใช่เมื่อกี้มายัง
อ๋อไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว
ที่ไหนคะมีที่ไหนบ้างสาขาไหนบ้างคะ
อยู่ตรงหน้าไปรษณีย์
ไปรษณีย์พานทอง
พานทองค่ะ
และอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่หนึ่งก็วันเวเข้ามาวันเวเข้ามาจากทางหัวไผ่ค่ะ
โอ้ตรงวันเวทางวันเวเข้ามา
และเฮียนี่เฮียใช้เป็ดของที่ไหนกันเนี่ย
นครปฐมครับ
บริษัทอะไร
นี่ไงบริษัทนี่ไงเราแหม
นี่สมควรแล้วสมควรแล้วคืออยากให้เฮียเล่าว่า ขับรถเมล์
ครับ
แล้วมันไม่ดีเลยฮะ
ไม่ดีครับ
ยุคนั้นไม่ดีเลย
ไม่ดี
โอ้ก็มาขายผัก
ขายผัก
ขายผักได้กี่ปีครับ
ตอนนั้นแม่ขายผัก
อ๋อรุ่นแม่เนาะแล้วเฮียก็ช่วย
รุ่นแม่ ครับ
มาประสบความสำเร็จเรื่องเป็ด
ได้
เรื่องเป็ด
ดวงถูกชะโลกกัน
โอ้
ครับ
เหรอคือแบบขายผักกันแล้ววิ่งรถเมล์ก็ไม่ได้
ครับ
มาขายผักก็ไม่ได้พอมาจับเป็ดคือขายเป็ด
ครับ
เริ่มแรกขายเป็ดเป็นพะโล้หรือว่าเป็นเป็ดธรรมดา
ขายเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเงี้ย
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ครับ
ที่นี้ขายทั้งหมดกี่อย่างครับผมอยากจะรู้
แล้ว
ที่นี่เหรอ
ครับ
มีกะเพราเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดย่างข้าวขาหมู
ก็มีข้าวหน้าเป็ดพะโล้ ข้าวหน้าเป็ดย่างกะเพราหมูกรอบอาหารตามสั่งมีค่ะ
นี่เป็ดย่าง
ครับ
เกาเหลาเป็ด
เกาเหลาเป็ดคือเน้นเป็ดนี่สูตรของเราเองทั้งหมดไหมคะ
ครับ
แล้วเป็ดได้รับจากบอสมานานยัง
อ๋อไม่นานไม่นาน
ไม่นาน
ก็ถือว่าแล้วเป็ดของสมบัตินี่เป็นไงบ้างคะ
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นใช่ไหมคะ
ครับ
เนื้อแน่นเหมือนหนูอะหนูก็เนื้อแน่นอยู่กับบอส
เหนียวไหมฮะเป็ดเหนียวไหมเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับ
ไม่เจ้าของฟาร์มเหนียวไหม
หาเรื่องตกงานอีกแล้ว เจ๊นี่ถือว่าเป็นแม่ครัว คือก็ถ่ายทอดมาจากเฮียถ่ายทอดให้เจ๊
ครับ
มาเป็นตอนนี้ก็เป็นแม่ครัวเฮียก็เป็นคนดูแลไอ้เรียกว่าบริหาร
ค่ะ
ครับ
เฮียกับซอสเนี่ยอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วทำตรงนี้มา
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปีแล้วเฮีย
ครับ
11
ซอสได้สูตรมาจากเฮียหรือว่าไงฮะ
เอออาศัยดู พ่อ
ก็เหมือนตลกกับเจ๊เฟิร์น
อ๋อพ่อของเฮีย ฮะ
ชอบก็เหมือนตลก
ทำไมฮะถ่ายทอด
ครูพักรักจำ
ใช่ค่ะใช่
ตาและคนที่จะเป็นกุ๊กได้ต้องมี3อย่าง
จะอะไรบ้างคะ
ตามองสมองจำลิ้นสิ่งแค่นี้พอแล้วเป็นกุ๊กได้แล้ว
โอ้เหรอ
ใช่
นี่ก็จำนะ
จำอะไรฮะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ทีนี้ก็อยากให้เฮียรู้ว่าที่ร้านเนี่ยมาที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เราเปิดร้านประมาณตี 5แต่ถ้าขายได้ก็ ประมาณ7 โมง
โอ้7 โมงเลิก5
โมง
โมงเย็นรู้ป่ะ
จ้ะ
โอ้5 โมงเย็นปิดเลย
ครับ
หมดแล้วหมดเลย
5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่งค่ะ
4 โมงคุณลีก็ทานได้มาได้
เขตอื่นก็มาได้
สั่งได้ก็สั่งได้สั่งเป็ดเอาไปไว้เจ้า
เขตมาได้ เบอร์อะไร แล้วก็มีเพจอะไร เชิญเลยค่ะ
095-049-0831
สั้นๆแล้วมีอีกไหมมีเบอร์ไหมคะ
087-784-7796 ค่ะ
นี่
แล้วก็หรือว่าพิมพ์มาที่ร้านนั่นแหละเฮียจูดนี่รู้เลย
ละเฮียจูดจะ
ใช่
มาถึงที่เลย
ถึงเลย
สาขา 2
เพราะอยู่ในตลาดด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไม่อยากรอก็ โทรมาจองก่อนโทรมาสั่งปุ๊บมาปุ๊บได้เลย
รับประกันความอร่อยแน่นอนงั้นวันนี้ขอบคุณเจ๊น้องบอสเนาะ
อร่อยแน่
ครับวันนี้ต้องขอ
ครับ
ครับ
ขอบคุณเจ๊โอที่ให้พวก
ครับ
ครับ
เรามาถ่ายทำรายการนะครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการเราได้ทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 ถึง 3 โมงทางททบ 5 นะคะ
ครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์ให้พิมพ์ภาษาไทยจะเจอพวกเราหมดเลยค่ะ
วันนี้
ครับวันนี้เราต้องขอตัวก่อนนะครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ครับครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบดและยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกิน เป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบ 5
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไร อยากจะให้เรานำภาพแบบไหนมาฝากนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ อยากจะทำอะไรที่แบบว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ส่งท้ายปีแห่งความสุขกันด้วย แล้วติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30ทางททบ 5วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ